อีกหนึ่งคอนเทนต์ขยะ ยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์เทพารักษ์กับขอทานแต่คนดูไม่อินด้วย สไปเดอร์ SPD ยูทูบเบอร์คนดังงานเข้าปล่อยคลิปคอนเทนต์ที่ลงไว้เมื่อปี หกสาม เจอการกระทำย้อนศรโดนชาวเน็ตถล่มในปี หกสี่ หลังคอนเทนต์เทพารักษ์กับขอทานแต่คนดูไม่อินด้วย เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียวเนื่องจากชาวเน็ตได้รุมถล่มสไปเดอร์ SPD ยูทูบเบอร์คนดังที่ก่อนหน้านี้เขาได้สร้างคลิปทดสอบความซื่อสัตย์กับคนขอทานในหัวข้อขันเงินขันทองใช่ที่โดนขโมยหรือเปล่าตอบถูกให้หมดเลยที่ถูกอัปโหลดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยเขาได้อ้างอิงจากนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ที่เป็นการทดสอบความซื่อสัตย์ก่อนที่เขาจะเริ่มแผนการโดยการซื้อน้ำอาหารให้พร้อมแกล้งวางขันกะลาที่ใส่ไว้ สี่สิบ บาทพร้อมบอกให้เก็บไว้ดีๆก่อนจะเตรียมกับทีมงานให้แกล้งเป็นขโมยขโมยขันกะลาไปแล้วยูทูบเบอร์จะนำขันทองขันเงินที่ใส่เงินไว้จำนวนมากมาถามขอทานว่าพวกนี้ใช่ของเขาหรือไม่โดยช่วงแรกพบว่าขอทานตอบว่าขันเงินขันทองเป็นของพวกเขายูทูบเบอร์จึงให้เงินไปเพียงหนึ่งร้อยบาท เขาเริ่มทำแผนการไปเรื่อยๆกระทั่งเจอคุณตาคุณยายคู่หนึ่งที่นั่งบรรเลงเพลงจากซอให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ฟังก่อนที่สไปเดอร์ SPD จะเริ่มแผนเดิมแต่คุณตาคุณยายยืนยันว่าขันที่ถูกขโมยไปนั้นเป็นขันกะลายูทูบเบอร์จึงเฉลยว่าตนเองตามหาคนซื่อสัตย์และได้มอบเงินทั้งหมดให้กับตายายพร้อมกับขันเงินขันทองส่วนโจรก็เพื่อนตนไม่ใช่ใครแล้วคนที่เล่นเป็นโจรก็มาขอโทษคุณตาคุณยายทว่าสิ่งที่ทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นอย่างหนักก็คือคุณยายได้ถามกลับยูทูบเบอร์คนดังกล่าวว่าหนูจะมาจับยายหรือเปล่าอย่ามาจับยายไปนะยายกลัวส่วนคุณตาก็ถามว่าหนูจะเอาคืนไปแสดงต่อใช่ไหมก่อนที่เขาจะยืนยันว่าให้จริงๆ หลังจากที่คลิปดังกล่าวโลดแล่นในโลกออนไลน์จนมียอดวิวไปเกือบ ห้า ล้านวิว ซึ่งมีหลายคนได้ดูคลิปต่างระบุคำพูดของคุณตา ฟังแล้วจุกมากๆ เหมือนกับคุณตาคุณยายเคยโดนกระทำแบบนี้มาแล้ว ต่อมามีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาระบุว่ายูทูบเบอร์รายนี้ให้เงินคุณตาคุณยายจริงๆ ไม่ได้ชิง แต่อีกหลายความคิดเห็นก็ยังบอกว่าประเด็นนี้ไม่ใช่การให้เงินจริงหรือไม่จริง ประเด็นอยู่ที่การนำความลำบากของคนอื่นมาทำเป็นคอนเทนต์ การแกล้งไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ถึงแม้จะเซอร์ไพรส์ตอนหลังก็ไม่น่ายินดี เพราะเป็นการแกล้งไปแล้ว แถมเด็กๆก็ดูเยอะ คนคิดว่าแกล้งแล้วมีของตอบแทนคงไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วการแกล้งก็คือการแกล้ง ไม่มีใครอยากโดนแกล้ง นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเสียงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเด็นไม่ใช่การให้เงินจริงไหม แต่เป็นการทดสอบอะไรกับตายาย ความซื่อสัตย์อะไร ดูละครมากไปหรือเปล่า พอทดสอบว่าตากับยายเป็นคนดีก็เลยให้เงินตอบแทนแบบนี้หรือ